สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Universe วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรีวิว 2026 BYD Denza D9 EV แบบเจาะลึกครบทั้งดีไซน์ภายนอก สมรรถนะ ภายในและราคาของรถไฟฟ้า MPV รุ่นนี้แบบละเอียดสุดๆ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ Denza D9 มีความโดดเด่นบนท้องถนน ด้วยดีไซน์ หน้าใหญ่ ที่เรียบหรูผสมผสานเส้นสายแอโรไดนามิกกับไฟเลดแบบทันสมัยไฟหน้าออกแบบสวยงาม พร้อมแสงสว่างชัดเจนไฟท้ายเลดแบบเต็มแถวยาวข้ามด้านหลังให้ลุคที่กว้าง และมั่นใจด้านข้างมีเส้นสายเรียบหรูพร้อมล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ที่ทำให้รถดูพรีเมียมมากๆ ขนาดตัว รถใหญ่กว่ารถ MPV คู่แข่งหลายรุ่นทำให้ Denza D9 มีความโดดเด่นบนถนน มาที่สมรรถนะกันบ้าง Denza D9 EV ใช้แบตเตอรี่ BYD Blade LFP ขนาด 103.36 กิโลวัตต์มีรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าแรงม้า 308 HP ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงใน 9.5 วินาที และมีรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแรงม้า 374 HP ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กม.ชั่วโมงได้ในเวลาน้อยกว่า 7 วินาทีแบตเตอรี่ สามารถวิ่งได้ไกลถึง 520 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP และชาร์จเร็วจาก 30%ถึง 80%ภายในประมาณ 30 นาทีระบบช่วงล่างปรับแต่งได้ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงบนทางหลวง ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Denza D9 ให้ความรู้สึกเหมือนรถหรูห้องโดยสารกว้างขวางมี 7 ที่นั่งเหมาะกับครอบครัวมีพื้นที่หัว และขาเหลือเฟือแม้ ในแถว 3 เบาะนั่งนุ่มสบายปรับไฟฟ้ามีระบบระบายอากาศและเบาะนวด 10 จุดในรุ่นสูงเทคโนโลยีครบครัน เช่นหน้าจอทัชสกรีน 15.6 นิ้ว แดชบอร์ดดิจิทัล 10.25 นิ้ว ที่ชาร์จไร้สายหลายจุดผู้โดยสารด้านหลังมีหน้าจอส่วนตัวและตู้เย็นขนาดเล็ก ในตัวเสียงรบกวนน้อยทำให้ภายในเงียบสงบระบบปรับอากาศ 3 โซนไฟ Ambient และลำโพง Dynaudio 14 ตัวช่วยให้ความรู้สึกพรีเมียม สุดท้ายเรื่องราคาในตลาดต่างประเทศราคาฐานประมาณ 259,000 ริงกิต มาเลเซียสำหรับรุ่นล้อหน้า และรุ่น AWD สูงสุด ประมาณ 39,000 ริงกิตถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับ MPV พรีเมียมอื่น ๆ สรุปแล้ว 2026 BYD Denza D9 EV เป็นรถ MPV ไฟฟ้าที่ลงตัวทั้งดีไซน์ หรูสมรรถนะดีภายในพรีเมียม และราคาคุ้มค่าเหมาะกับคนที่อยากได้รถไฟฟ้าครอบครัวทันสมัย จบรีวิววันนี้เพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าใน Auto Universe รถยนต์ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง